Perfect Angel 2016 by SK Clinic ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขอะไรขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว Perfect Angel 2016 by SK Clinic ได้แก่ คุณ สาธิสาบง
ขออภัยค่ะ
ขออภัยครับ
ขออภัยด้วย
ขออภัยครับ
ค่ะ และ ขออนุญาตแก้ตัวนะคะ Miss Perfect Angel 2016 by SK Clinic ได้แก่ Lucky Number หมายเลข13นะคะ
บอกแล้วว่าทองได้เห็นไหมบอกแล้ว
และแน่นอนนะครับผมสำหรับ Miss Perfect Angel ประจำปี 2016 ของเรานะครับ จะได้ในส่วนของ มงกุฎนะครับผม Diamond by ชวลิตมงกุฎ Got Diamond by ชวลิตครับ
ค่ะ ขอจะได้รับ Miss Perfect Angel นะคะ จะได้รับมงกุฎ Got Diamond by โชลินะคะเงินสดจำนวนมูลค่า 50,000 บาทจาก SK Clinic และ gift voucher จากเครื่องสำอาง MTI มูลค่า 30,000 บาท สายสะพายจาก Miss Angel Beauty Queen Trophy ของจากจอม Riverview Resort และ gift voucher นะคะ
ดีดอกคุณว่า
ส่วนแผง Riverview Resort มูลค่า
มิสยูนิเวิร์ส
10,000 บาท
คุณว่ามิสยูนิเวิร์ส
และได้รับการดูแลเส้นผมตลอดปีจาก
ดีดอก
KQ Hair Stylist และรับบัตรประทานอาหารร้านกุ้งอิงสาขา 2สุขุมวิท 16 มูลค่า 5,000 บาท และ gift voucher จาก SK Clinic 20,000 บาทค่ะ
ความรู้สึกนะคะ ผลของการประกวดรู้สึกยังไงคะเอมี่
รู้สึกว่าตกใจเล็กน้อยเพราะว่า
เหมือนมิสยูนิเวิร์สมาก
บอกไม่ถูกอ่ะ มันพลิกล็อกมากแล้วงงมากเลย
เดี๋ยว ใช่
เออแล้วออร่าล่ะ
ตอนแรกเห็นมิส ตอนแรกนึกว่าเห็นมิสยูนิเวิร์สนึกว่าจะมีในทีวีนะ
อืม
มันมีเรื่องจริงในชีวิตด้วยค่ะอันนี้คือเรื่องจริง
หนูล่ะ
ก็อึ้งนิดหน่อยค่ะ
081ค่ะ2600
รู้สึกยังไง
อึ้งมากค่ะ เพราะว่า
782
สงสารเบอร์2อะค่ะ
ใช่ไหม เออ ไม่มันก็งงอ่ะ
ก็คือตอนแบบว่าเขาจับมงอะไรเงี้ยเหมือนฟิลิปปินส์เลย
ตาย ไม่คือมีการ งง ไว้มีการคืนตำแหน่งอ่ะ วิตายเรื่องใหญ่นะคะนี่เรื่องจริงนะคะเนี่ย ตายละยังไงคะ นางจะไม่เอารางวัลนะ นางจะไม่เอารางวัลนะ รู้สึกยังไงคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
เอาคุณป้าไป
พี่เพลินรู้สึกยังไงคะถามจริง
ๆก็รู้สึก จริงๆมันก็ตามผลนี่แหละ1 2 3แต่มันก็ผิดพลาดตรงที่ว่าประกาศรางวัลผิด
ไม่น่าประกาศผิดแค่นั้นเนาะ
ความรู้สึกของคนไงเข้าใจไหม
มันไม่ได้นี่มันไม่ได้เรื่องเล่นนะมันประกาศผิดนะ
ใช่ทุกคนก็มาด้วยความหวังมันเรียกว่าเป็นความผิดพลาดแห่งวาสนาดีกว่าเนาะ
ใช่เดี๋ยวก่อนถามสวัสดีค่ะ
แม่จำหนูได้ปะ
ใครเอ่ยอ๋อ
แม่ขายที่รัฐเองเลยหนู
อ๋อเหรออ่ะเดี๋ยวก่อนรู้สึกยังไงประกวดวันนี้
รู้สึกว่าไม่เลิศนะแม่เหมือนก๊อปมิสยูนิเวิร์สอ่ะ
แต่แล้วนี่เป็นการประกวดที่ผิดนะไม่รู้จะบอกไง
พี่ตั๊กจำหนูไม่ได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวถามน้องตุ้มก่อนแป๊บหนึ่งตุ้ม ไหนถามความตุ้มรู้สึกยังไง การประกวด
ก็ทีแรกก็สนุกสนานอยู่นะตอนนี้สนุกไม่ออกเลย
รู้สึกมันแปลกๆนะสงสารไหมมันไม่ได้เหมือนเล่นไงคือแบบอยู่เขาประกาศผิดอะผิด
คือถ้าสำหรับตุ้มนะแรกๆตุ้มพูดไปแล้วว่า ใครก็ได้สองคนเนี่ยไม่เสียใจ เพราะสวย
เนี่ยตอนนี้เขากำลังมีปัญหากันนะคะด้านหลังเพราะว่า คะแนนเหมือนแบบงงเนาะ
สามคนที่เข้ารอบมาเนี่ยใครก็ได้
คือจริงๆแล้ว
ทุกคนได้ทำงานเหมือนกันถามที่ผ่านมาได้ว่าใครไม่มีงานทำบ้าง
เคลียร์นะดีที่สุดนะคะ
เอาเคลียร์เลยค่ะ
ต่อไปทุกไป
ถ่ายรูปหน่อยยังไง
ถ่ายรูปคุณแม่หน่อย
อ๋อถ่ายรูปใช่ไหมคะถ่ายด้วยค่ะอันนี้แม่อัดวิดีโออยู่ อ๋อรู้สึกยังไงคะผลการประกวด
คิดว่าเบอร์สองค่ะอยู่แล้วหลังจากจบการประกวด
รู้สึกยังไงคะเบอร์ไหนคน
รู้
สึกยังไง
รู้สึกเหรอ
รู้สึกยังไง
เบอร์สองแต่ว่าใครได้ก็สมมงนะเพราะว่าสวยตรง
ใช่
จริงๆแล้วอ่ะเบอร์ไหนก็ได้แต่ว่าบังเอิญประกวดผิดมันก็เลยเกิดปัญหาจริงๆแล้วนะคะก็
นี่ใบคะแนนที่มีลายเซ็นกรรมการเซ็นทุกใบนะคะถ้าใครสนใจชมเชิญค่ะ
ตกลงคือใคร
นี่ค่ะเชิญชมค่ะ
ก็คนเดิมนี่แหละแต่เขา ทำให้หายงง
แจ๊คเอาเครื่องคิดเลขมาคิดเลยแจ๊ค แจ๊คเอาเครื่องคิดเลขมาคิด ดูได้เลยค่ะ
แต่เขาก็
คุณหมวยในฐานะที่คุณมากับฉันคิดยังไงคะรู้สึกยังไง
ก็สงสารเบอร์สองอะค่ะแต่ทีนี้ทาง ผู้จัดการจัดการประกวดเขาก็เคลียร์นะคะ
จริงๆแล้วใครก็ได้มงแต่ว่าบังเอิญว่าประกาศผิดป่ะ
ใช่มันเหมือนวิธีวนะคะคนที่ได้ไปแล้วมันก็เสียใจเนาะมงลงหัวแล้วมันกระชากออกไปอ่ะ
ดิฉันก็งง ทุกคนก็งงกันหมด
งงอยู่ค่ะตอนนี้กำลังงงมากเลยค่ะพี่ป๊อปทำไงดีอ่ะ
งงมากค่ะ
น้องหลิง
ถือแป๊บนึงหน่อย
รู้สึกยังไงคะ
ค่ะก็รู้สึกว่าเหมาะสมทุกคนนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะน่าอ่านแต่ประกาศจริง สวยทุกคนฝากทุกคนด้วย
นี่ตัวจริงนางสวยมากเลยนะน้องหลิงสวยมากเอมี่รัชนาก็สวยสวยมาเลยงานนี้น้องตุ้มจะก็โอ้ตายแล้ว
มีแต่คนที่ฉันรักทั้งนั้นเลย รักตุ้มเนี่ยดูสิ
ถ้ามีปัญหามาให้พี่ป๊อปมงเลยนะคะ
เชียร์เบอร์2
ฉันจะทำไงดี
หนูไม่ได้ว่าไงคะลูก มันไม่เป็นผลดีกับใครเลยมันจะเป็นไม่เป็นผลดีกับหนูและเด็กด้วย 0.1 เนี่ยฟังนะ 0.1 เนี่ยพี่โอชินรู้
กำลังเช็คคะแนนกันอยู่นะคะ น้องหลิง
แม่ตักมายุรา
นี่น้องเอมี่อาสาวสาวมา
สาวดาวยั่ว
สามสาวดาวยั่ว
สามสาวนะเอมี่มานี่
หน้าที่ใครหน้าที่มันแล้วพี่โอชินก็ไม่มีเสียง
สวยมากเลยอ่ะ แต่ฉันเพิ่งเห็นตัวจริงนางเห็นแต่ในทีวีเอมี่รัชดาก็ไม่ใช่จะย่อย
คุณแม่ก็สวยมาก
คุณแม่สวยเหรอ
ไม่จับหน้ามาต้องแบ๊วอยู่แล้วใช่ไหม
สวยมาก
พี่ไม่เป็นร้านที่มา ล็อกอะไรแบบนี้ค่ะ ทำงานมา3 ปีแล้ว แล้วก็ไม่เคยมีล็อกด้วย
คือมันไม่ได้ล็อกหรอกค่ะแต่บอก คือมันไม่ได้เรื่องที่ดราม่านะคือดันประกาศผิดจะบอกเลยว่าใครก็ได้3คนนี้เพราะว่าเลิศหมดถูกไหม
ใช่แม่หนูก็เห็นอยู่ แต่ถ้าหนูโวยวายให้พี่โอชินเสียชื่อเสียงอีก พี่โอชินจะเอาใบสัญญามา การหนูโวยวายแล้วก็หนูตะโกน 0.1 อะไรของหนูแล้วก็ไปลากเด็กลงมา ในขณะที่กำลังถ่ายรูปบนเวที ไหนคนมีใครได้ 0.1 บ้างเนี่ย 0.5 ก็มี 0.3 ก็มี
ตายแล้วไม่จบ
ยังค่ะอยู่ที่งานอยู่เลย
เป้พูด
เห็นใจคณะกรรมการ
คือทุกคนครับเรื่องนี้เกิดปัญหาจากผมนะครับผมกล่าวแล้วก็อ่านผิดเองครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องโทษใครนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับผมเป็นคนประกาศผิดครับผม เปเป้สารวีเหมือนสุดใจครับประกาศผิดเองนะครับอันนี้คือเรื่องจริงครับเพราะฉะนั้นแล้วผมขอกราบขออภัยนะครับสำหรับน้อง ผมน้องอีฟนะครับผมเพราะว่า แน่นอนครับสำหรับความรู้สึกที่เสียไปพี่ก็ไม่สามารถกลับคืนได้ผมไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขแล้วนะแต่ผมประกาศผิดเองจริงครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมขอโทษจริงๆครับแล้วก็ขอรับความผิดนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียวครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอโทษครับ
เคลียร์